My weakness comes and goes.
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟมงเอ็นเจคอฟฟี่ กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซแอดเก้ามาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่เกม AQWorlds เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดเก้าก็จะมาสอนวิธีการทำตัวชุดบวก damage นะครับ ซึ่ง map นะครับก็คือที่เราจะทำก็คือ map นี้นั่นเองนะ เป็น map ของโลโลเซียนะครับผม หรือว่าจะพิมพ์จอยก็ได้นะ พิมพ์ join เป็น join pirates นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินมาในฉากตรงนี้นะครับ เข้าไปที่รับ quest ตรงนี้เลยนะ เป็น quest ของเป็น quest seasonal นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาทำนะครับ ก็ต้องรีบมาทำเลยนะ เพราะว่าถ้ามันหายไปแล้วก็ต้องรอปีหน้าเลยนะ กว่ามันจะให้เราทำอีกรอบนะครับ โอเค เราก็รับ quest มานะครับ quest แรกคือต้องตี บอสนะครับของเมือง frozenlair นะครับ ก็ใช้เป็นหนึ่งวันนั้นแล้วกัน โอ้ย ก็ลืม buff ให้ตัวเองนะครับเลยตาย ให้เพื่อนเล่นเป็นคาร์ด โจมตีนะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้ครับข้อจุดเด่นก็คือ มันจะตีเราทีเดียวตายนะครับ อืม ซึ่ง คาร์ดที่แนะนำนะครับ ก็ แนะนำให้ตีช่วยตีหลายๆคนนะครับ ถุงแรกมันเอาไว้ drop อันนี้ไง drop ไอ้ถุงไอ้อ่าเนี่ย Sapphire Orb นะครับ ซึ่งเราต้องให้เพื่อนมาช่วยตีด้วยนะครับ เราจะตีคนเดียวก็ได้นะครับถ้าตีคนเดียวก็แนะนำ คาที่อัตราหลบหลีกเยอะๆนะครับ พอบอสมันตัวนี้มันตีทีเดียวตายนะครับ ก็ใช้ยามิก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เอ่อ Time Keeper ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น คาสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ที่เราสามารถ combo หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ในการสู้มันนะครับ หรือ Get Tip Get Tip ว่าน่าจะสู้ได้นะเก้าดาวนะ น่าจะสู้ได้แหละ เพราะมัน บอสตัวนี้มันตีเป็นกายภาพเนาะมันและก็ไม่ใช่อัพ ultra ด้วยนะครับ น่าจะหลบได้ด้วย นะ เวลาสู้ก็ใช้เนี่ยพวกโจมตีเอานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอีเวนต์อยู่นะครับ ก็ยังหาเพื่อนมาตีได้นะครับ แนะนำเซิร์ฟที่คนเยอะๆนะครับ ก็จะสามารถหาเพื่อนมาช่วยตีได้หรือใช้อาร์ไพดินก็ได้นะในการ support ให้ บอสโจมตีเราเบาลงนะครับ ในการลด damage ของบอสลงนะครับ หรือใช้เป็น Lord of Order ก็ได้เอามาช่วย ใน team fight นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบอสตัวแรกนะก็รับ quest มา เอ้ยก็รับถุงมานะครับ Sapphire Orb นะครับ โอเคเดี๋ยวไปบอสตัวต่อไปเลยดีกว่าเนาะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปตัวตัวที่สองนะครับผม เอ่อก็ขอให้ข้อมูลใหม่นะครับก็คลาสสองพันสิบเก้ากับสองพันยี่สิบนะครับมันไม่สามารถ เป็นหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับขออภัยนะข้อมูลคลิปเก่าๆที่ก้าวเคยพูดไปก็ ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะไอ้ก้าวพูดผิดนะไอ้ก้าวดูดูข้อมูลมาผิดนะมัน จริงมันหลบได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ยามิไม่แน่ใจว่ายามิหลบเท่าไหร่นะก็ต้องใช้คลาสหลบหรือไม่ก็ลุมตีก็ได้นะครับใช้ class support ในการช่วยอัตราหลบหลีกนะครับ อย่าง เอ่อริเวนแนนนะครับก็สามารถช่วยอัตราการหลบหลีกให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะลุมตีด้านง่ายสุดนะครับ โอเคมา quest quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไป ในส่วนของวัตถุดิบที่สองนะครับก็ จอไปที่อันนี้เลยนะ เป็นของ Alex นะครับผมซึ่งคนที่ยังไม่ได้ทำเนื้อเรื่องนะครับก็เดี๋ยวก็ให้ทยอยทยอยเอ่อลงในเรื่องของ Alex ให้นะครับผมซึ่งไอ้ก็ทำมาแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ลงไว้นะครับผมก็เดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องของ Alex นะครับจะตามมาทีหลังนะครับผมจะทยอยลงให้นะครับซึ่งในเรื่องของมันนั้นมันเยอะมากเลยนะไอ้ก้าบอกเลยว่า โคตรเยอะนะครับ <laughs> ไอ้ก้าทำเป็นชั่วโมงเลยนะก็เดี๋ยวว่าจะแบ่งเป็น part part เอานะครับผมใครที่ติดตามในเรื่องของ Alex นะครับผม ก็เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวไอ้ก็จะ แบ่งเป็น part part ให้นะครับในส่วนของ เอ่อวัตถุดิบอันที่สองนี้นะครับ Rumor นะครับ Celestial เนี่ย Commander เนี่ยก็คือตีตัวนี้นะครับผม เอ่อก็ใช้เป็น White High Lord นั่นนะครับ เรียบร้อยถุง drop ไหมเนี่ย โอเคถุง drop มาแล้วหนึ่งนะครับเราจะไหนที่เราไม่เอาเราจะปฏิเสธไปนะครับ โอเคอันนี้ ทำด้วยกันอย่างนี้นะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปตอนครบห้าตัวเลยแล้วกันเนาะ อืมก็คือตีมันบอสแหละง่ายๆเนาะไม่ได้ยากอะไรนะครับ สำหรับวัตถุดิบอันนี้ อันนี้คือใช้คลาสไหนตีก็ได้นะขอเป็นคลาสที่โซโล่หรือว่าจะใช้คลาสที่ ช่วยตีก็ได้นะครับอย่างบอสตัวเนี้ยมันมันไม่ค่อยมีคนช่วยตีเนาะแล้วก็ใช้คลาสโซโล่มาตีนะครับ เนี่ยก็ใช้เป็น White High Lord เนาะ อ่ะเดี๋ยวก็ตัด ตัดภาพไปแล้วกันนะ โอเคครับเมื่อเราตีครบแล้วห้าตัวนะครับแล้วก็ วิ่งออกมาก่อนนะก็ตีครบแล้วโอเคนะครับตีครบ มันไม่ใช่ห้าตัวนะมันสุ่ม drop นะครับต่อไปนะครับจะเป็น อ่าหน้าที่หนึ่งนะครับเพจเพจวันนั่นเองนั่นเองนะ ในส่วนวัตถุดิบต่อไปนะครับจะไปที่ไอไอเพนนะครับผมไอ อืมนั่นแหละน่าจะไอเพนนะมั้ง โอเคนะในส่วนนี้นะครับ เราก็จะต้องไปที่ quest นะครับ นี่รับ quest มานะครับ ใครที่ไม่สามารถทำเอ่อรับ quest ได้นะครับ ก็จะต้องทำในเรื่องนะครับ เพราะว่าอย่างใกล้ก็ทำในเรื่องมาแล้วนะครับนี่ Frozen Tower อะไรมันเต็มไปหมดเลยนะ โอเคครับ quest แรกนะครับเดี๋ยวดู quest แรกกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า quest เนี้ยจริงๆเราเราสามารถไปได้เนาะแต่ว่า อืมยังไงเนี่ยมันเราไม่สามารถไปได้นะ เพราะว่ามันต้องทำในเรื่องก่อนนั่นเองนะ เราไปหา monster ที่เราจะตีไม่ได้นะครับ quest แรกนี้นะครับ ก็จะต้องตีตัว Spirit อ๋อตัวนี้นะฮะอืม Spirit of Ice นั่นเองนะ ให้ครบทั้งหมดสิบตัวนะครับ อืมก็ตีไปนะครับ มันไม่ยากเนาะแต่ก็ทำในเรื่องไปด้วยเลยกันเนาะถือว่าในเรื่อง แต่ก็อาจจะไม่ทำในเรื่องสุดนะครับ เพราะว่าเอาแค่เราผ่านเข้าไปตี monster ได้ เฮ้ยทำไมคนนี้มันตามมาตลอดเลยมาหรือว่ามันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ <laughs> ไม่นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะทำ quest เดียวกับเรานะครับ เพราะว่าเขาอืมเขาได้ทำ quest เดียวกับเราแหละเขาตามเรามาหมดทั้ง map เลยเนาะแปลว่าเราไปไหนเขาก็ตามมาทั้งนั้นเลยนะที่เขาไม่ตามหรอกเขาอาจจะรับทำทำแบบเดียวกับเราอยู่นะครับ อ่า ในส่วน quest นี้นะครับ quest นี้มันให้เราไปตีตัวนี่นะครับ Frozen ไอตัวเนี่ย อ่า แมงกะพรุนเรียกถูกปะวะ <laughs> น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่แมงกะพรุนนะอ่ะอ๋อ มันสุ่ม โอเคเดินมาทางนี้ยังจะตีตัวนู้นอีก เดี๋ยวจะใช้ อาร์ อาร์ นะ ไปใช้ อาร์ อาร์ ดีกว่าโอเคครับเต็มทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เนาะ มันจะ มันจะสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้กี่ถุงนะครับ สองถึงสาม ประมาณนี้นะมั้ง อ่ะ เดี๋ยวก็ตัดภาพเลยแล้วกัน โอเค เมื่อเราตีครบแล้วนะครับ เราก็เดินมาทางนี้ อ่ะ เดินมาดูนะครับ สำรวจต่อนะครับ โอเค มาให้กดตรงนี้นะครับ อ๋อ ทำให้น้ำแข็งมันยิงยาวไปได้นะครับ นะโอเค เดี๋ยวตรงนี้คือ don't fall โอเค เดี๋ยวเราเดิน เดินได้ไหมเนี่ย อันนี้เดินได้ไง เอ้า เฮ้ย มัน มัน มันเดินไม่ได้อะ มันจะเดินได้แต่ก็เดินไม่ได้ เอ้า อ่ะ เดี๋ยวดูสิ เออสงสัยมัน bug อ่ามี cutscene นะ cutscene เกิดขึ้น เราไม่ข้ามแน่นอ่าตุ่มอ้าว เดี๋ยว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 อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเราตกเหรอแต่งั้น คือต้องอย่าเดิน โอ้ยงั้นเดินทางนี้อ่ะเดินทางนี้อ่ะเดินทางนี้อ่ะ เออ ได้ละ ต่อไปเก็บไอ้พวกนี้เหรอ ให้เรากดไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็เดินมาต่อ อืม ก็กดอันนี้ แล้วก็อันนี้ ยังไม่เสร็จ quest นะ อ๋อ ให้คุยกับตัวงูยักษ์ด้วยนะครับ โอเค มันส่ง มันให้ มันส่ง quest ให้เราละ จากนั้นไงต่อ แต่อ่า อ๋อ ให้เราจัดการตัวนี้เหรอ มา อ๋อ monster นี่คือ special monster นะ มันไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่บอสนะครับ แต่เป็น monster ที่มีเลเวลที่สี่ สี่ดาวนี่นะ อ่ะไงต่อ ต่อไปเป็น อ๋อ ตอบคำถาม อะไรเนี่ย โอเค ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันถามว่า อะไรอ่ะ อ่า โอเคตอบโอเค ประมาณว่าตอบตามแอดเก้านะ ตอบข้อที่สามนะครับ เออเก้าไม่ได้อ่านเต็มเนาะเก้าไม่รู้เหมือนกัน นี่คือ monster ที่เราต้องการตีคือตัวนี้นะครับผม นี่ เอ่อ Animus of Ice นะครับผม นี่อันนี้เลยนะ อ่า ไว้ประมาณนี้นะ ไอ้เก้าไม่ทำเรื่องต่อนะ นี่ตัวนี้เลยครับ ตี ตัวนี้นะครับ ถุงได้ยัง น่าจะยังไม่ได้โอ้แสดงว่า drop ยากอยู่เนี่ย เพราะว่าตีแล้วมันไม่ drop เลยนะ เนี่ย Animus of Ice นะครับ อืม ตีไม่ drop เลยอะโอเค โอเค อันนี้แย่แล้วเป่าเต็ม อ่าแค่ drop ไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้มีสองถุงละ ถ้ามันครบสิบถุงเดี๋ยวแก้วแค่เอาของมายัดคลังเนาะ โอเค เดี๋ยวก็ตัดภาพไปแล้วกันนะครับ โอเค ก้าวก็ยัดของเข้าคลังเรียบร้อยนะครับ รับถุงมาเลยนะครับ โอเค ครบสี่ถุง ต่อไปนะเป็นเพจเพจทูนะครับผม ก็คือหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองก็คือไปที่นี่นะครับ จอยไปที่อันนี้เลย เดี๋ยวก้าวจะทิ้งไอตัวที่ก้าว notepad ไว้นะครับ จดไว้นะครับ ไว้ใน description นะครับ ก็ไป copy ใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้เราต้องตี monster ด้วยนะครับ อ่า ขอไอ้ก้าวก็ตีมาแล้วนะ ก็ไม่ต้องตีอีกนะครับสำหรับใครที่ไปไม่ได้ก็ต้องตีนะครับ ตีทุกห้องเลยนะ นะเดินตามไปก้าวมาได้เลยนะครับ เดินมาเรื่อยๆเลยนะ อ่าอ๋อคนนี้เขาใช้ คลาสไปทินนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ นะโอเคนี่ตรงนี้ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องตีนะครับ เป็น monster ตัวนี้เองนะ เอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยน เลือดแสนโอ้ได้ละเลือดแสนนี้เราน่าจะใช้ วี เอล ตีเนาะจะได้ไวกว่า นะครับ อืม โอเคดูที่ drop ไหม ยังไม่ drop นะครับก็คือตีตัวนี้แหละแต่ว่า ตีหมดสิบตัวเหมือนเดิมสิบไม่ใช่สิบตัวสิบสิบถุงนะครับเก็บถุงมาหมดสิบถุงเหมือนเดิมนะ อ่ะ แต่ตอนนี้ใช้เวลาหน่อยนะเพราะมันเลือดแสนหนึ่งนะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะที่เลือด เล็กน้อยนะเราก็ต้องใช้เวลาในการตี ที่สูงขึ้นโอเคมาได้มาอันหนึ่ง คือคือตีพวกนี้ครับตี monster ตัวนี้นะครับทั้งหมด เอ่อให้ได้สิบถุงนะครับสิบหน้ากระดาษนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ตัดไปแล้วกันเนาะ โอเคครับเมื่อเราได้ครบทั้งหมดสิบถุงแล้วนะกดรับถุงมาได้เลยนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าต้องทำยังไงนะ โดยแมปนี้นะครับก็จอยไปที่ The Void นะครับผม อ่าจอยที่ The Void นะครับแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับเราต้องสุ่มนะครับสุ่ม monster นะว่าจะเจออ้าวเอาเจอว่ะ <laughs> ถ้าใครไม่เจอนะก็ต้องสุ่มนะจนกว่าจะเจอนะ monster เป็น monster ตัวนี้นี่นะเป็นชื่อ Night Night Band นะครับผมอ่า ตี monster ตัวนี้นะครับให้ให้ได้ทั้งหมดอ่าสิบ stack เหมือนกันนะครับสิบวัตถุดิบเหมือนกันนะครับ ได้ปะเนี่ยเออได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ นี่บอสเริ่ม เก่งขึ้นเนาะเพราะว่าเลือดมันเริ่มเยอะขึ้นละนี่เลือดสองแสนแล้วเนี่ย โอเคครับก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวตัดภาพไปเลยกันเนาะตอนได้ถุงครบแล้ว โอเคครับไอ้ก็ตีจนครบแล้วเนาะโอเคได้มาทั้งหมดสิบถุงเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับก็เป็นหน้าที่สี่นะเพจสี่เพจสี่ก็จะไปที่อันนี้เลยนะเอ่อ x x เอ่ออะไรนะ extinction นะ extinction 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 นะครับไอ้เก้าพูดผิดขออภัยนะครับเนื้อเรื่องตรงนี้นะไอ้เก้าเคยทำไปแล้วนะครับผมในคลิปที่ นานแล้วแหละแต่เก้าแปะไว้ใน ตรงนี้นะนะจะแปะขึ้นภาพไว้ให้นะครับก็ไปดูได้นะในในเรื่องตรงนั้นนะครับ โอเคในระหว่างนี้เราก็คือเดินไปเรื่อยๆเลยนะ ก็จะตามหาอ่า ยู เอฟ โอ นะ อ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอืมน่าจะน่าจะเป็นบอสนั่นแหละ อ๋อคุณต้องใส่ชุดก่อนนะครับ ชุดอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ชุดอยู่นี่ จำได้ชุดอยู่นี้ปะ เอ้ย ชุดตรงไหนเนี่ย จำชุดไม่ได้ อ่าอันนี้หรือเปล่า อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ตรงนี้อ่า ใส่ชุด กันความร้อนนะครับ นี่ อ่าเราก็เดินมาเรื่อยๆนะ นี่ครับตัวนี้เลยนะเป็น บอสของที่นี่นะครับเลือดสามหมื่นกว่านะครับ เอ้ย มันต้องตีตัวไหนเนี่ยกันแน่เนี่ยสโนนี่เนี่ยสโนนี่เนี่ย ต้องตีบอส ultra หนึ่งนะ นี่เลยนะครับ Ultra Snow นะครับผมเลือดทั้งหมดล้านเจ็ดโอ้แม่เจ้าทำไมมันเยอะอย่างนี้ เลือดล้านเจ็ดเลยนะไม่เป็นไรมินแอลแล้วก็ตีก่อน เออจริงๆฉันไปทินก็ได้นะเลือดล้านกว่าเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ อืมเดี๋ยวเปลี่ยนขาก่อนครับให้ใส่ยาทีหลัง อ่ะ ซึบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้อันนี้กัน บอลน่าจะตีไม่แรง โอ้โหโอ้โหไม่แรงเลย เกือบแห้งเลยครับ ไม่แรงจริงฮะเกือบแห้งโอ้โหบอสตีพันสองเลยเหรอ เนี่ยนะปฏิทิน สู้ไหวไหมเนี่ย ใช้ วี เอล แหละครับดูถ้าคนที่ได้ใช้ วี เอล ล่ะนี่มันยังไม่ได้ใช้ บัฟอันนี้เลยนะ ตีโคตรแรง เดี๋ยวใช้ วี เอล แล้วกันในการตีเนาะ ส่วนใครที่ใช้ปฏิทินช่ำๆแล้วก็อาจจะ อาจจะตีจะใช้ใส่ทินก็ได้นะแต่ก้าวไม่ช่ำนะครับ <laughs> เจฟฟี่อ่า เจอี เฮ้ยอย่านะต้องโกทูนี่หว่า อ่ะกดทูกดทูเพื่อนครับ อ่ะ นี่ เวท L แล้วก็ตีไหวอยู่นะครับเดี๋ยวใช้เวท L แล้วกันนะ โอ้แต่บอสเลือดโคตรเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปแล้วกันครับเพราะว่าบอสเลือดเยอะเนาะผมใช้เวลาตีที่นาน พอสมควรเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเรานะครับ ได้วัตถุดิบมาเหลืออีกสองอย่างนี้นะครับก็คือมาเอาที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ เอ่อวัตถุดิบต่อไปนะครับผมไปตีบอสนะฮะ อ่านี่ใครก็ขอข้ามไปแล้วกันเราไม่ได้มาดูทำ story นะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเรามันจะให้เราตีบอสนะครับ อืมบอสมันอยู่ไหนเนาะ นี่ลองเดินตัดไปเรื่อยๆดูครับสำรวจดู โอเค เอาไม่มีกุญแจนะครับ สงสัยต้องทำในเรื่องนะ แย่แล้วมีกุญแจ ทำในเรื่องเราสามารถตามเพื่อนไปได้ไหม สกาเลตเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันครับ ส่วนในเรื่องตรงนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ก้าวทำนะ เดี๋ยวก้าวค่อยมาทำต่อนะครับ ในที่นี้คือก้าวทำไอ้นี่ก่อนนะ ก้าวจะตามเพื่อนไปนั่นนะ โอเค ตัวที่เราต้องตีครับคือตัวนี้นั่นเองนะ เมื่อกี้เราเข้ามาไม่ได้นะครับ เราต้องทำในเรื่องนะครับ ให้สำเร็จให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ใครที่ไม่ทำในเรื่องนะครับ ก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ถุงไม่ drop นะครับ โอเค แต่มันตีแค่ ให้ drop แค่ถุงเดียวนะครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะครับ เพื่อนเราใช้ Stone Crusher ด้วยนะครับ เพื่อนเราใช้เป็น class support เราก็ใช้เป็น damage นะครับ ถุงไม่ drop เลยฮะ แสดงว่า rate drop ก็ยากอยู่นะมั้งนะ ใครอยากให้ก็ทำในเรื่องนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้นะครับผม เพราะอาจารย์ไม่ได้ทำในเรื่องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ตอนนี้ สิบเก้า นาทีละ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ไม่ drop นี่ก็จะตัดตัดคลิปนะนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดตัดภาพแล้วกัน ตัดภาพไปตอนตี drop นะ โอเคครับ ถอง เอ่อ ถองใช่ไหมถุง ถุง drop แล้วนะ ก็รับถุง รับถุงมานะครับ อ่า ก็ อ่า วัตถุดิบสุดท้ายนะครับ ไปที่จอที่ Under ลานั่นเองนะ บอสตัวนี้นะครับ ก็อย่างว่าเนาะ มันเป็นบอสที่ เอ่อ ตีแรงมากนะครับ แนะนำให้อยู่ในเซิร์ฟที่คนเยอะจะเป็นยูรุมินะครับ หรือว่าจะเป็นอาร์ติกก็ได้นะครับ แนะนำสองเซิร์ฟนี้นะ ไม่งั้น ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าคนช่วยตีน้อยนะครับ จริงๆอันนี้เรา go to go to เพื่อนไปได้เลยนะ อันก็คาดว่าเพื่อนน่าจะตีอยู่นะครับ อันนี้อันก็จะเดินไปแล้วกัน น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ แล้วก็กิน โอเค ตรงนี้นั่นเองนะ โอ้โห เขาทำเซต เขาทำ เซตกันอยู่เนาะ เออ แตกนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ แต่เราจะใช้เป็น แอล อาร์ แล้วกันนะครับ ในการ ช่วยเพื่อนครับ เขาเพื่อนมีโยยามิ มีวอตให้หลอดแล้วนะ เดี๋ยวเราใช้เป็น แอล อาร์ แล้วกัน จริงๆใช้เป็น Lord of Order ก็ดีนะครับ แอล อาร์ ก็ได้ อ่ะ แย่ละ ก็มาทำอะไรเนี่ย อ่ะ แต่คงต้องต้องจอยเพื่อนนั่นแหละขี้เกียจเดินนะครับ อ่ะ go to ไป go to A R I โอเค copy ไว้นะครับเผื่อตายอีกรอบนึง อ่ะช่วยเพื่อนนะครับ เพื่อนใช้ยามีนะเพื่อนคนนี้ใช้ยามิเขาเลยยืนได้นะเพราะว่า ยามิมีอัตราการหลบหลีกที่สูงนะครับ อย่างเราเราใช้เอ่อ แอล อาร์ นะเพื่อมาปั๊บ อัตราหลบหลีกให้เพื่อนเรานะครับ มัน อืมนั่นแหละประมาณนั้นแหละเออ จริงๆตัวนี้ใช้ Time Keeper Solo ก็น่าจะไหวนะครับ ใครที่มี Time Keeper ก็หวานหมูหน่อยนะ เออไอ้ก้าน่าจะกด skill สี่ buff ก่อนนะ บอสก็แข็งอยู่พอตัวแล้วใช้ยามิดีกว่าไหมเนี่ย ใช้ยามิช่วยกันตี สามสี่ คนน่าจะ work กว่าไหม <laughs> อ่ะ buff skill สี่ละ นี่เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะ แล้วก็ buff ให้เพื่อน ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคเรายืนไหวละ ได้ไหมยังไม่ได้นะครับดูสิ โหสเดเป็นสัตว์เลี้ยงงูด้วย มา ก็คือบอสตัวนี้ครับก็คือไอ้วัตถุดิบสุดท้ายเนี่ยก็คือตีบอสตัวนี้เนาะตีตัวอาร์คฟีนนะครับ ยังไม่ drop อันนี้คืออาร์คฟิชเฮม นะครับก็ใส่ไว้ก็ดีนะครับดูเท่ ดูเขาเรียกดูดูตลกดีเฮฮา นะครับไอ้ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ก้ามีหรือยังนะถ้าไม่มีเดี๋ยวก็อาจจะไปเก็บ เก็บไว้ยัดคลังนะครับเพราะว่ามันดูน่ารักดีนะ ถ้าตัวนี้ไม่ drop ไอ้ก็จะตัดภาพแล้วนะ โอเคไม่ drop ตัดภาพเลยเนาะโอเคครับก็ตีครบแล้วนะครับ drop แล้วในสุดก็ drop สักทีนะโอ้เต็ม ดูซิว่า shop อันเนี้ย ไว้สเกลแรกอะไรได้บ้าง อ๋อรอนี่ใช่รอ Keeper Token นะครับ เอาไว้แลกชุดนะใครชอบชุดแบบนี้ก็มาแลกกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวก้าวเข้าแบงก์ก่อนนะ ปอเต็มอีกแล้ว <laughs> ถ้ามีงบคงจะไปเปิดกับช่องกระเป๋าบ้างนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบช่องมันเต็มจริงๆมันไม่ได้เต็มขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าไอ้เจ้า เนี่ยมันเต็มมันเยอะเพราะถุงพวกนี้แหละ <laughs> ถุงพวกนี้มันทำให้มันเต็มนะ จริงๆคาชูนินเนี่ยก็ไม่เอาก็ได้นะทิ้งขายทิ้งก็ได้แต่ก้าว อยากเก็บไว้นะสวยงาม เนาะอันนี้ใส่เอาชุด เข้าคลังไปอันนึงนั่น ชุดเทพมาเนาะเก็บไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาชุด เอ่อเคลติกนาวาคอมมานเดอร์ ยัดเข้าคลังไป แล้วก็เอา อันนี้นะครับมา เอาเดี๋ยวดูซิว่า อ่า แสดงว่าหัวยังไม่มี เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมารับแล้วกัน โอเคครับ ก็เราไปที่นี่เลย ส่ง quest นะครับ ไปที่ Pirates นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เลือกนะ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะ อ่า อ้าวคลิกขวาดูไม่ได้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเรารอบนี้ก็จะเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนนะนะ Holy Roger นะครับ แล้วก็แค่บอกนะว่าทำไมถึงเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงมานะครับ รับมาแล้วนะ สัตว์เลี้ยงนี้มันบวกอะไรนะครับ มันบวก damage นี่เองนะ นี่บวก Undead สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Chaos สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Elemental สามสิบเปอร์เซ็นต์ Dragon Kin สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Human สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันบวก บวกเกือบครบทุกเผ่าอ่ะ เออ เอาง่ายคือบวกเผ่าหลักๆ คือแม่งบวก แม่งบวกเต็มอ่ะ เออ มีห้าเผ่าหลักๆนี่แหละ Undead Chaos Elemental Dragon แล้วก็ Human เนี่ย มันบวก โอ้โห เนี่ย เออ บวกห้าเผ่า ห้าเผ่าหลักๆนะครับ แล้วก็นั่นแหละ เออ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยมาทำพวกชุด พวกอาวุธต่อนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็สอนคร่าวๆเนาะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับผม ใครอยากให้ก้าวทำคลิปเกมเกมอื่นบ้าง หรืออยากให้ก้าวลองไปเล่นเกมอื่นนะครับ แล้วก็ทำลงนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ก้าวทำของอะไรต่อนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้อีกนะครับ ในเรื่องอยากให้ทำในเรื่องอะไรก็บอกมาได้ request มาได้นะครับผมก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ก็ด้วยนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ